โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วจริงๆแล้วเมื่อวานเราเพิ่งเจอกันไปเองนะครับเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการ collab ใน patch หน้า OB51 นั่นเองนะครับและใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมที่เติมถูกเติมไวขั้นเทพต้องนี่เลยนะครับ Thephub มีโค้ดส่วนลดให้เก็บทุกเที่ยงวันและ1ทุ่มกรอก UID เลือกเพชรที่จะเติมมีโค้ดให้เลือกใช้ตอนเติมได้เลยอย่าลืมเช็ค UID ด้วยเติมปุ๊บเข้าปั๊บไวมากๆและตอนนี้ยังมีระบบแจ้งปัญหาแบบใหม่เลือกหัวเรื่องปัญหาที่เจอกรอกรายละเอียดใส่เบอร์จะมีแอดมินโทรมาให้ความช่วยเหลือด้วยเติมถูกเติมไวบริการดีต้องThephubลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกิจกรรมสำหรับเซิร์ฟไทยแล้วก็ดูของที่ท่านผู้ชมเนี่ยขอกันเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ขอกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับอย่างแรกก็ใครที่กดเข้ามาหน้าเข้าเกมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมว่าเจ้าตัวท่ากดค้างนะครับผมวงแหวนวิญญาณตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามาแบบถาวรแล้วนะครับในวันที่ 10 ตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเลยเป็นท่าที่มีเสียงแล้วก็สามารถใช้ค้างได้ด้วยนะครับเป็นท่าที่เคยแจกไป 3 วันรอบนี้ก็มาถาวรแล้วในวันที่ 10 นะครับจะมาพร้อมกับตัว Max 7 ตัวนี้ด้วยนะครับผมดอกบัวพุทธพิโรธถังนะครับตัวนี้ก็เป็นเจาะเกราะ 2 ความเร็ว reload 1 แล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไป 1 นะครับ skin ก็จะเป็นแบบนี้เลยมีแถบคาดจอมยุทธพูดถังซานด้วยนะครับผมมหาเวทพูดถังซานนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับเวลาถือนั่นเองมาพร้อมกันเลย 2 อย่างนะครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยจะสามารถใช้โทเค็นของตู้ถังซานได้ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นโทเค็นตัวค้อนเฮ้าเทียนตัวนี้เลยนะครับผมนี่เรียกผิดแต่ก่อนเรียกผิดนะเพราะว่าผมบอกไปแล้วผมไม่เคยดูถังซานนะครับผมอันนี้คนมาบอกว่ามันเรียกว่าค้อนเฮ้าเทียนนะครับผมก็เรียกตามคนดูเลยก็แล้วกันนะครับผมใช้โทเค็นตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมมาเป็นรังผึ้งเหมือนกับชุดถังซานเลยนั่นเองสำหรับตัวท่านะครับผมวงแหวนวิญญาณแล้วก็แม็กเซเว่นนั่นเองนะครับผมก็จะมาในวันที่ 10 ถึงวันที่ 31 เป็นรังผึ้งโทเค็นค้อนเฮ้าเทียนนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในวันที่ 10 เนี่ยยังมีการแลกนะครับผมแลกผลึกคริสตัลอันใหม่นะครับชุดใหม่อัปเดตมาแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีการแบบว่า อัปเดตมานานนะครับผมนี่ก็จะใครที่ยังไม่มีนะผมก็ไปแลกกันไว้ได้เนาะคนที่มีผลึกนะเศษผลึกนะครับผมครบ100ก็แลกไปแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดที่จะเพิ่มอัปเดตร้านค้าคริสตัลนะครับผมก็จะมี2ชุดด้วยกันนะครับผมจะมีชุดผู้ชายเป็นแพ็ค Rosy Prince นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นแพ็คย้อมสีนั่นเองที่ฮิตฮิตใส่กันก็จะมีทรงผมนั่นเองนะครับผมนี่ตัวเสื้อนะครับกางเกงรองเท้าที่ใส่ๆกันก็จะมีทรงผมนะครับแล้วก็ของผู้หญิงก็มีนะครับจะเป็นตัวนี้เลย Blossom Queen นะครับตัวนี้ทรงผมแบบว่าดูแบบเจ้าหญิงมากๆเลยตัวนี้นะครับก็เป็น2ชุดที่จะอัปเดตมาในร้านค้าคริสตัลหรือว่าเป็นการแลกผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่10นะครับผมไปจนถึงวันที่23 ตุลาคมเลยนั่นเองนะครับผมนี่สำหรับ2ชุดนี้เนาะน่าจะอัปเดตมาแบบว่าชั่วคราวนั่นเองนะครับผมใครที่มีแล้วหรืออยากได้ชุดนะครับผมก็ไปแลกกันได้ในวันที่10เนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมมันมาแล้วครับผมแจกหมัดฟรีนะครับปกติเรายังไม่เคยเห็น GM แจกหมัดฟรีรอบนี้แจกหมัดฟรีนะครับผมเป็นหมัดเสือหรือว่าหมัดพลุนั่นเองนะครับผมเป็นหมัดนี่เลย Call of Fury นะครับตัวนี้นะโอ้โหเป็นหมัดแบบว่าเอาเรื่องเลยนะหมัดตัวนี้แต่ว่าคนมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะคนที่ยังไม่มีเขาก็แบบว่าอยากลองใส่ skin หมัดบ้างนะบางคนเนี่ยไม่มีสัก skin เลยนะครับผมสำหรับ skin หมัดนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็รับได้ตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่12นะครับผมสำหรับหมัดตัวนี้แจก2วันนะครับไม่ถาวรรับมาเล่นได้2วันสำหรับใครที่ไม่มี skin หมัด Call of Fury หรือว่าหมัดเสือหรือว่าหมัดพลุนั่นแหละ11 12 นี้ห้ามพลาดนะครับผมมาให้รับฟรีกันแล้ว2วันนั่นเองนะครับเวลาอยู่หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ GM ไม่เคยแบบว่าไม่เคยแจกหมัดฟรีเลยนะรอบนี้มาแบบว่าเป็นหมัดฟรีด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมในวันที่10เนี่ยยังมีอีกนะครับผมจะมีการรับบัตร rank คูณ2นะครับผมบัตร rank คูณ2ในโหมด rank ใหญ่นะครับผมเป็นโหมด BR ถ้าใครจำได้เนี่ยแต่ก่อนนะครับผมคือเป็นแบบว่าอะไรที่หายากมากๆนะครับผมใครจะดัน top เซิร์ฟ top 1เนี่ยรหัสไหนมีบัตรไอเนี่ยนะครับผมบัตรคูณ2เนี่ยเยอะก็คือแบบจะขึ้นไวที่สุดขึ้นเป็น top 1ได้ง่ายที่สุดนะครับผมอันนี้เขาก็จะกลับมาแจกแล้วตั้งแต่วันที่10ไปจนถึงวันที่23นะครับผมรับบัตร คูณ 2 การ์ด rank ทั่วไปนะครับผมสำหรับจะเป็นมันจะมีเป็นแบบว่า CS กับ BR ตัวนี้ก็เป็น BR เนาะก็เป็นโหมดแบบโหมดโดดร่มนั่นแหละนะครับผมสามารถรับได้ 5 ใบต่อวันนะครับตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 23 ได้รับกันยาวๆเลยใครที่จะดันแต้มก็อยากขึ้น rank กง rank Grand นะครับผมก็ไปรับแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยแต้ม rank คูณ 2 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมวันที่ 10 นี่ยังมีอีกนะครับผมเพราะมันเป็นวันที่ 10 เดือน 10 เนาะในร้านค้าก็จะมีการ ลดนะครับผมลดเจ้าตัวพวกเนี้ยนะครับผมลงอีก 40% แล้วก็เติมปุ๊บเราจะได้รับตั๋วนะครับตั๋วรังผึ้งโทเค็นเหลืองมาด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรม 10.10 วันเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่เป็นตั๋วสุ่มพวกชุดแบบนี้นะครับผมที่เป็นโทเค็นกลางนั่นเองเนาะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟไทยเนาะมี 10.10 ลดล้านนะครับผม 40% นะครับผมลดล้านไอตัวกดเข้าตัวเนี้ยนะครับผมนี่ ลด 40% นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นการ์ดคูณ2นะครับผมวันละ 5 ใบไปจนถึงวันที่ 23 เลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นร้านผึกคริสตัลนะครับผมที่มีการอัปเดตมาใหม่ 2 ชุดนั่นเองแล้วก็มีเจ้าตัว ท่าวงแหวนกับแม็กเซเว่นนะครับอันนี้แค่ของวันที่ 10 นะก็คือแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วันที่ 11 เนี่ยก็จะมีการรับหมัดตัวนี้นะครับ2วันอันนี้สรุปให้นั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับที่ถามกันเข้ามานะครับผมก็คือชุดระดับตำนานมันเป็นยังไงพี่ใน patch หน้านะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้คือจะเป็นตอนแบบว่าแปลงร่างแล้วนะครับผมคือชุดตัวนี้เนี่ยมันพิเศษนะครับมันสามารถแปลงร่างได้2ร่างด้วยกันนะครับผมเป็นชุดน่าจะเป็นชุดตำนานชุดแรกนะครับผมที่แปลงได้2ร่างนะครับร่างแรกก็จะเป็นสีดำลายแดงแบบนี้นะครับผมดูแบบดุๆหน่อยนะครับร่างที่2ก็จะเป็นสีฟ้าขาวแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับมีเขากวางทางด้านบนด้วยนั่นเองมี2ร่างนะครับอันนี้คือท่าแปลงร่างทั้งหมดเลยนะครับทั้ง2ท่าเลยนะครับผมนี่แล้วก็สำหรับตัวรูปย่อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวท่าแปลงร่างเนาะอย่างที่เห็นว่ามันมีแบบว่า2ตัวนะครับผมแปลงได้2ท่านั่นเองแล้วก็ชุดปกตินะครับผมที่ไม่ได้แปลงร่างก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ดูจากตัว teaser หรือว่าตัวอย่างนั่นเองนะครับผมก็จะมีชุดแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมเห็นเพียงแค่ด้านหลังอยู่ตอนนี้นะผมแต่ลักษณะชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับชุดระดับตำนานอันใหม่นะครับผมแบบแปลงร่างแล้วก็แบบไม่แปลงร่างนั่นเองสำหรับท่าพันยาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่ามันจะน่าสนใจมันจะสวยสักแค่ไหนมันจะสู้เจ้าตัววินเทอร์แลนด์หรือว่าแสงและเงาได้หรือเปล่านั่นเองและใครที่จะเติมรอนะครับผมก็เทพฮับได้เลยนะครับลิงก์อยู่ในคำอธิบายกดเข้าไปเติมเครดิตแล้วก็เติมกันได้เลยสำหรับใครที่เติมเครดิตไม่เข้านะครับทักไปที่เพจหรือว่าติดต่อปัญหาหน้าเว็บก็ได้นะครับผมก็คือแบบว่าไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่เติมเครดิตไม่เข้านั่นเองทักไปติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับผมนะครับโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครู มั่ว